สวัสดีครับ อันนี้เป็น Project เครื่องแจ้งเตือนเมื่อฟิวส์ขาดนะครับ ผ่านไลน์เนาะ ก็อันนี้จะไปต่อกับระบบเดิมของลูกค้าครับ คือระบบเดิมของลูกค้าเนี่ยจะมีในส่วนของ Pilot Lamp อยู่แล้วครับว่าถ้าฟิวส์ตัวไหนขาดเฟสไฟเฟสไหนขาดเนี่ย Pilot Lamp จะติดเนาะ ก็ตัวนี้จะไปต่อขนานกับตัว Pilot Lamp ครับ เอาไว้เช็คว่าเมื่อหลอดไฟเฟสหนึ่งติดปุ๊บ ตัวนี้ก็จะแจ้งเตือนว่าไฟฟ้าเฟสหนึ่งมีปัญหาประมาณนี้ครับ ทีนี้ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยครับก็จะใช้ในส่วนของ esp32 เนาะในการประมวลผลหลัก แล้วก็มีเสาอากาศภายนอกครับ แล้วก็บริเวณ 3 ตัวนี้ครับจะเป็นในส่วนของ voltage detector ครับเอาไว้สำหรับ detec ไฟ 220 โวลต์เนาะ แล้วก็มี power supply 5 โวลต์ครับสำหรับแปลงไฟ 220 โวลต์ให้ใช้กับตัวของ Microcontroller ครับ แล้วก็ในส่วนของการเชื่อมต่อเนี่ยในส่วนของ Terminal เนี่ย1 2 3เนี่ยจะเป็นในส่วนของไฟเข้าครับก็เป็น line neutral แล้ว ground ครับ ส่วน 4 เว้นว่างไว้ครับ 5 6 เป็น line กับ neutral ของเฟส1ครับ 7 8 เป็น line neutral เฟส2ครับ แล้วก็ 90 เนี่ยเป็น line กับ neutral เฟส3เนาะ แต่ตอนนี้คือผมได้ทำการต่อ neutral เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวจะใช้สำหรับในการ test ครับทีนี้ผมจะลอง test โดยการจำลองว่าฟิวส์เฟส1มีปัญหาครับ ก็ตัวระบบเดิมของลูกค้าเนี่ยก็จะมีการ ส่งกระแสไฟ 220 โวลต์เนี่ยมาหาที่ pilot lamp เนาะ เราก็จะเป็นการต่อขนานกับตัว pilot lamp ผมจะต่อ ไลน์ให้เขาครับ ก็แจ้งเตือนว่าไฟฟ้าเฟสหนึ่งมีปัญหานะครับ ประมาณนี้ครับตอนนี้ลองเฟสสองครับ ไฟฟ้าเฟสสองมีปัญหาครับลองเฟสสามครับ ไฟฟ้าเฟสสามมีปัญหาครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หลักการทำงานเนาะ